Football History คลิปนี้ขอเสนอ นิโคโล บาเรล่า นักบอลที่เคยเกือบเป็นนักบาส ขยันพลังงานเหลือๆ วิ่งผ่านทั่วสนาม ทักษะดี เทคนิคเยี่ยม ครองบอลเหนียวแน่น เสียบอลยาก มีวิสัยทัศน์การจ่ายบอล เป็นหัวใจเป็นมันสมองของทีม บัญชาเกม คุมเกมตรงกลางสนาม อ่านเกมเข้าใจเกมตลอดเวลา วางเท้ายิงไกลเฉียบ สอดขึ้นมายิงก็ทำได้ ในแง่ของเกมรับก็ทำได้ดีไม่แพ้กัน นิโคโล บาเรล่า เกิดวันที่ เจ็ด กุมภาพันธ์ หนึ่งเก้าเก้าเจ็ด ที่เมืองกายาลี ประเทศอิตาลี ครอบครัวของเขาเป็นชนชั้นกลาง ค่อนไปทางฐานะดี และไม่ได้มีความยากลำบากอะไร นิโคโลเริ่มชอบฟุตบอลจากคุณพ่อของเขาครับ คุณพ่อชอบฟุตบอลเป็นชีวิตจิตใจ และมันส่งต่อไปยังตัวเขาแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่อย่างไรก็ตามครับ คุณแม่ของเขากลับชอบกีฬาบาสเกตบอล และไม่โอเคเลย ถ้าเขาจะเติบโตไปเป็นนักฟุตบอล เพราะทางด้านคุณแม่อยากให้เป็นนักกีฬาบาสเกตบอลมืออาชีพ ซึ่งเวลาผ่านไปคุณแม่ก็ต้องเปลี่ยนความคิดนั้น และหันมาสนับสนุนลูกชายในความพยายาม ท้ายที่สุดบาเรล่าก็เลือกทำตามความฝันของตัวเอง ที่อยากจะเป็นนักฟุตบอลอาชีพให้ได้ หลังจากนั้นนิโคโลก็ถูกส่งไปเข้าเรียนในสถาบันสอนฟุตบอล ที่มีชื่อว่าจิจิรีว่าฟุตบอลสคูล บาเรล่ามีความอ่อนน้อมถ่อมตน และเป็นเด็กขี้อายครับ แต่เขาก็พยายามเรียนรู้และเริ่มเข้ากับเพื่อนได้ดี และที่นี่เขาเริ่มฉายแววความเป็นนักฟุตบอล พร้อมกับมีพรสวรรค์ในตัว บาเรล่าใช้ชีวิตในการฝึกซ้อมบอลอย่างจริงจัง จนถึงอายุ เก้า ขวบ สถาบันสอนฟุตบอลนี้ก็ได้ส่งตัวเขาให้ไปเข้าร่วมทีมเยาวชนของกายาลี และมันก็แน่นอนครับว่านี่คือก้าวที่สำคัญมากๆของเจ้าตัว รวมไปถึงครอบครัวของเขา บาเรล่าได้รับการยอมรับมากขึ้น และตั้งใจพัฒนาตัวเองเป็นอย่างมาก เขาฝึกฝนตัวเองแบบไม่รู้จักเหน็ดจากเหนื่อย พัฒนาความแข็งแกร่งทางด้านร่างกายขึ้นมาเรื่อยๆ ทั้งยังชอบการเลี้ยงบอลครองบอลเป็นอย่างมาก เขาเป็นเด็กที่มีพรสวรรค์ทางด้านนี้มากครับ ผ่านมาจนถึงอายุ สิบแปด ปี บาเรล่าได้เซ็นสัญญาอาชีพฉบับแรกในชีวิต และได้ขึ้นสู่ทีมชุดใหญ่ของกายาลี ประเดิมสนามนัดแรกในเกมที่พบกับปาม่าในเดือนพฤษภาคม สองพันสิบห้า ตลอดระยะเวลาที่เล่นให้กายาลี เขาทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมครับ คอยคุมแดนกลางให้ทีม เป็นตัวขึ้นเกมทำเกมของทีม แม้จะเรียกได้ว่ายังเป็นดาวรุ่ง แต่บาเรล่าลงสนามให้กายาลีไป หนึ่งร้อยสิบสอง นัด ทำได้ เจ็ด ประตู หก แอสซิสต์ ก่อนที่เขาจะถูกส่งไปให้โคโมยืมตัวลงเล่นในเซเรียบี เนื่องจากปัญหาทางด้านการเงินของกายาลี เขาอยู่กับโคโมแค่ช่วงเวลาสั้นๆ ก่อนที่กรกฎาคม สองพันสิบเก้า งูใหญ่ inter milan ดึงตัวไปร่วมทัพด้วยสัญญายืมตัว หนึ่ง ปี พร้อมสัญญาบังคับซื้อขาด และที่นี่เขาได้ลงเล่นกับนักเตะมากประสบการณ์ อย่างมาเซโล โบโซวิช ทำให้บาเรล่าเจิดจรัสเหลือเกินครับ เขาเล่นได้อย่างอิสระทั้งเกมรุกและเกมรับในยุคของคอนเต้ จนกลายเป็นตัวหลักของทีม และก้าวขึ้นมาติดทีมชาติอิตาลีชุดใหญ่แบบเต็มตัว นิโคโล บาเรลล่าเป็นมิดฟิลด์สายพลังงานของจริงครับ เขาเป็นตัวขับเคลื่อนบอลตรงกลางสนาม เป็นหนึ่งในนักเตะที่วิ่งไปทั่วสนามเพื่อทีม ทั้งยังมีความยืดหยุ่นในการเล่น คุมเกมดึงจังหวะการเล่น เป็นมันสมองของทีม มีทักษะการเลี้ยงบอลที่ยอดเยี่ยม ครองบอลเหนียวแน่น จุดเด่นอีกอย่างคือวิสัยทัศน์การจ่ายบอล ซีซั่นนี้ล่าสุดแค่ สิบเก้า นัด เขามีสถิติจ่ายบอลไปแล้วมากกว่า หนึ่งพัน ครั้งครับ มีอัตราจ่ายบอลสำเร็จมากถึง แปดสิบหกจุดสี่สามเปอร์เซ็นต์ ทั้งยังมี key pass มากสุด ยี่สิบสอง ครั้ง ครอสบอลเข้าเขตโทษ ยี่สิบห้า ครั้ง สถิติตัวเลขเหล่านี้มันแสดงให้เห็นครับ ว่าเขาคือคนที่บัญชาเกม คอยขับเคลื่อนการเล่นทุกอย่างของทีม เขาเป็นมิดฟิลด์ระดับท็อปของยุโรป เขาเป็นผู้เล่นที่สมบูรณ์แบบจริงๆ โรเบโต มันชินีพูดถึงเขาเอาไว้แบบนั้นครับ แม้กระทั่งเจอร์เกนคล็อปที่ชอบบาเรล่ามากๆ และอยากได้เขามาตลอด ยังพูดถึงเอาไว้แบบนี้ เขาเป็นนักเตะที่ยอดเยี่ยมมาก ผมชอบเขาหลายๆอย่าง เขามีทุกอย่างที่คุณต้องการจากนักเตะในตำแหน่งนี้ เขามีเทคนิคยอดเยี่ยม มีความดุดัน และวิ่งได้ตลอดทั้งเกม ย้อนกลับไปในวัยเด็กกับชีวิตที่เกือบพลิกผันของบาเรล่า ที่ว่าคุณแม่ของเขานั้นอยากให้ลูกชายไปเอาดีทางด้านบาสเกตบอล ซึ่งตัวบาเรล่าเองก็ได้ออกมาเปิดเผยครับ ว่าเอาจริงๆ เขาก็มีความหลงใหลในกีฬาบาสเกตบอลอย่างมาก เพราะลูกพี่ลูกน้องทางบ้านฝั่งคุณแม่ ชื่นชอบบาสเกตบอล และชอบทำให้ตัวเขานั้นสนใจ และพยายามโน้มน้าวให้เปลี่ยนเส้นทางอาชีพ เวลาไปเที่ยวเล่นที่บ้านของพวกเขา บาเรล่ายังเปิดเผยอีกครับ ว่าที่มาของเบอร์ ยี่สิบสาม ที่เขาเลือกใส่นั้น เพราะเขาชื่นชอบเลบรอนเจมส์ ทำไมผมถึงเลือกใส่เบอร์ ยี่สิบสามน่ะเหรอ เพราะเลบรอนเจมส์เลย เขาคือแรงบันดาลใจของผม ผมประทับใจเขาอย่างมาก เขานำเพื่อนร่วมทีมไปอยู่สู่สูงสุดได้ สิ่งนี้ทำให้ผมทึ่งในตัวเขา ซึ่งผมได้เห็นมาตลอดในชีวิตการเป็นนักบาสของเขา สุดท้ายบาเรล่าเลือกที่จะทำตามความฝันของตัวเองครับ เขาเลือกเส้นทางชีวิตด้วยตัวเอง และทำมันให้ถึงที่สุด จนตอนนี้เขาได้ขึ้นชื่อว่าเป็นหนึ่งในมิดฟิลด์ตัวท็อปๆของยุโรป ทั้งยังคงความสม่ำเสมอเอาไว้ได้ทุกซีซั่น เขาคือคนที่ทำตามความฝันแล้วเป็นไปได้ด้วยดีอย่างแท้จริง และนี่คือเรื่องราวของนิโคโล บาเรล่า นักบอลที่เคยเกือบเป็นนักบาส